คุณเคยได้ยินเรื่องของสัญญาณลึกลับจากจักรวาลที่มาถึงโลกไหม มันไม่ได้มาครั้งเดียวแล้วหายไป แต่มันมาทุกๆ สิบหก วัน ปี สองพันสิบแปด นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสัญญาณวิทยุความเร็วสูง ถูกส่งมาจากดาราจากชนิดก้นหอยที่อยู่ห่างไกลกว่า ห้าร้อย ล้านปีแสง สัญญาณชนิดนี้มีพลังงานสูงมาก เทียบเท่ากับพลังงานที่ดวงอาทิตย์ปล่อยออกมาเป็นเวลาหลายวันเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นสัญญาณนี้ไม่ได้มาแบบสุ่ม แต่มันมีรูปแบบที่แน่นอนทุกๆ สิบหก วัน มันจะส่งสัญญาณต่อเนื่อง สี่ วัน หลังจากนั้นก็จะเงียบหายไป สิบสอง วัน และก็จะกลับมาใหม่ วนแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบโดยหนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับคือมันอาจเกิดจากดาวนิวตรอนที่มีสนามแม่เหล็กสูง แต่ยังคงมีข้อถกเถียงเรื่องที่ทำไมมันมีคาบเวลาที่แน่นอน ทำให้ยังคงไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นต้นเหตุของมัน เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เราพบสัญญาณแบบนี้ที่มีรูปแบบของเวลาชัดเจน มันจะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญของธรรมชาติ หรือเป็นข้อความที่มีความหมาย คุณล่ะคิดว่าสัญญาณนี้คืออะไร ธรรมชาติหรืออารยธรรมลึกลับ